สวัสดีค่ะ สาวเชอมักเลาะมาแล้วค่ะ มื้อนี้ก็ส้มปากส้มแซว บักส้มบักแซวอีกแล้วเนาะ ก็เลยอยากกินตำบักหุ่ง บัดทีนี้บ่เคยตำจักเทื่อเนาะค่ะ ตำครั้งแรกในชีวิตนะคะ วันนี้โพดอีหลีเด้อค่ะ ได้มากับบักขามนั่นแหละ บักขามมาจากป่าหิมพานต์เนาะ อันนี้ก็เลยได้บักม่วงมานำหน่วยหนึ่ง ได้บักกอกมานำเนาะ ก็เลยว่าสิมาตำซิมเบิ่งว่าสิเป็นรสชาติจั่งใดเนาะ <laughs> ไปให้กำลังใจแหน่เด้อจ้า สาวเชอก็บ่กินเผ็ดเนาะ ก็ใส่บักพริก 3 เม็ดเนาะค่ะ ก็ตำไปเนาะ โคกก็สั่นไปนำเนาะ บ่แม่นมืออาชีพปานใดเนาะ หัดตำ มือใหม่หัดตำ จักสิเป็นรสชาติจั่งใดเนาะค่ะ ก็ใส่บักหุ่งเข้าไปเนาะค่ะ กินได้บ่เนาะพี่น้อง เทิงเว้าไปนำก็เทิงส้มปากไปนำเนาะค่ะ ก็เลยเอาบักขาม มักกินส้มแหม มักกินเปรี้ยวหวานเนาะค่ะ บักขามเนาะ แช่น้ำอุ่น จัดไปโบกหนึ่ง บักกอกเนาะค่ะ บักกอก จัดไปหน่วยหนึ่งนะคะ ทั้งเว้าทั้งส้มเนาะ มีดก็บ่เข้าเด้ มีดก็บ่เข้าเนาะ งึดหลาย เฮาก็ปาดเข้าไป ปาดยากดี โยนเข้าไปเป็นหน่วยเลยบัดนี้ บักนาวอีกเคิ่งเปียงเนาะค่ะ มักกินส้มแหม เป็นคนมักกินส้มกินแซวเนาะค่ะ มันเป็นขมๆ ปากจั่งใดบุค่ะ บัดนี้ มาซ้อมไว้ก่อน น้ำปลาร้าก็ใส่เข้าไปเนาะ น้ำปลา แล้วแต่มักเนาะค่ะ ที่เฮามักกินรสชาติใดเฮาก็ปรุงไปเนาะค่ะ ก็มีน้ำตาลเนาะ แล้วก็มีผงนัวเนาะค่ะ แล้วก็มักหวานก็ใส่หวาน มักส้มก็ใส่ส้ม มักเค็มก็ใส่เค็มเนาะค่ะ ก็ตำบัดนี้ โคเล่ โคเล่ โคเล่เข้าไปเนาะ แล้วๆ เอา แล้วไวแท้ หนูทดลองเนาะค่ะ ให้ซิมเบิ่ง คือบ่ ถ้าเบิ่งเด้อค่ะ สีหน้าลาวสิเป็นจั่งใด ได้ถามว่า รสชาติเป็นจั่งใด พอสิเปิดร้านแข่งได้บ่ ดูค่ะ ว่าเฮ็ด
บักกอก บักขาม
ส้ม ค่ะ แซ่บบ่แซ่บก็เบิดจานแล้วเนาะค่ะ คะแนนเต็ม 10 ให้ 7 เนาะ ให้เจ้าของเองเนาะค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ จิ๊บๆ